เอาแล้วลงไหนวงฟ้าป่ะวงฟ้าดีกว่าทุกคน
จัดไปจะไปกลัว
มาเอาหน่อยรอบนี้ผมอยากได้ฟาร์มาร์เดี๋ยวพี่พี่หาฟาร์มาให้ผมนะ
วงฟ้าไม่ค่อยมีดิ
จริงเหรอ
อืม
ไม่ฟาร์มาก็พาสมาก็ได้พี่มาปะวะมาปะวะไม่ไม่มีใครมาเลยเหรอโอ้ไม่ใจอ่ะ
ไม่มี มันโดดไหนอะเมื่อกี้หอดูดาว
หอดูดาว
ดู
เปล่า
พี่
ดาวดู
เออ
หอดาว
ดาว
หอดูดาวตียิงเลยพี่
เอาดิ
หาหาทั้งนั้นก็เดี๋ยวหาปืนแล้วไปเลยพี่
เออจัดไป หาปืนหาเกาะก่อนอะ
เดี๋ยวผมเก็บ
ไม่มีปืนชาร์จหรอพี่ไม่เป็นไรพี่ผมรีบพี่
เอสโคปของแต่ง
ไปดิบัญชาไปดิรีบมากปะล่ะรีบมากปะล่ะ
มาละ
นี่ฟาร์มาสผมเจอแล้วพี่หมู
รีบไม่รีบเข้ามาแล้วอะครับ
เอาไม่ทันแล้วพ่อหนุ่มผมยาวข้ามมาฝั่งนี้แล้วพ่อหนุ่มมาเร็วมาเร็วมาเติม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 เร็ว
เดี๋ยว
ปุ๊บมันจะยิงผมอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
อ้าวคนละตี้กัน
แตกหนึ่งพี่แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาร์คมาเร็วมาร์คมาเร็วมากับแป๊ะมาเร็ว
เฮ้ยเหลือตี้ใหม่พี่เหลือตี้ใหม่ยังไม่หมดยังไม่หมดสองตี้สองตี้เสื้อเขียวกำลังวิ่งมาเดี๋ยวผม
หมดแล้ว เนาะ ไปพี่ไปอยู่ไปอยู่
โอเคโอเคลงมาลงมาลงมาค่ะลงมา
เดี๋ยวพี่คานลงข้างล่างเดี๋ยวพี่คานลงข้างล่าง
บัญชาบัญชา
เอ้ย
ฟาร์มาร์ไปไหนไม่รู้อ่ะพี่
อ้าวมันสามตี้เลยนี่หว่าไปหมูเดือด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 
ดาวดาวพี่ดาวดาวดาว
เดือดเดือดว่ะเดือดเดือดว่ะชอบอยู่แล้วพี่ อยู่ไหนอีกพี่อยู่ไหนอีกบ้างอยู่ไหนอีกหาอยู่นะครับฟาร์มาร์อ้อข้อสุดยอดพ่อหนุ่มยาวแจมไปลุยต่อพี่ลุยต่อไอ้วอลมีลูกเดียวว่ะมีใครมีที่ซ่อมเกาะไหมพี่
อย่าไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย ไม่มีเกาะเลยพี่
เฮ้ยไม่มีเกาะว่ะพีกว่าไม่มีที่ซ่อมเกาะอีกพี่ เฮ้ย
บอกเลยว่าเกาะไม่ต้อง
โอ้โหสวยสวยสวยมันต้องงี้มันต้องงี้เรามาเราต้องมาให้ใหญ่เว้ยพี่
รีบจัด ใหญ่อยู่แล้ว
หมายถึงว่าอะไรใหญ่อะ
นะหมายถึงเรามาไงเรามากันเยอะไงยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
อ๋อเรามากันเยอะนะตีใหญ่ไปต่อดิไปต่อดิพี่หมวกสามแบบติ๋งเดียวอ่ะจะแตกแหล่ไม่แตกแหล่
มีแค่หมวกสองเนี่ยคือบอกเลยว่าสมัยไปรบที่อาร์ตกันเนี่ยหมวกตัวเนี้ยตั้งแต่นู่นน่ะยันตอนเนี้ยยังไม่ได้ถอดเลย
เฮ้ยลาไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นไม่เป็นไรคือแต่เฟิร์นไปลุย
ลาไม่ขึ้นขึ้นแต่เฟิร์นว่ะ
รู้จักเฟิร์นปะ
เฟิร์นเฟิร์นอย่างวะพี่
ที่เขาแสดงคู่กับต่อฮอร์โมนอ่ะ
เฟิร์นต่อฮอร์โมนผมรู้จักแต่ก้าวอ่ะพี่
เอาเหรอเอาก้านั่นแหละพี่
อ้าวก้าวก็ก้าวดิเฟิร์นก็เฟิร์นดิเฮ้ย
โอ้สับสนว่ะ
โอ้อะไรของคุณครับเนี่ย
งงกันดิงงกันดิอ่ะโธ่เอ้
ใครก็งงกูพูดใครก็งงพี่ใครก็งง
ย พอว่ะไปละลุยต่อดีกว่า
ไปมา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 ตอนนี้ได้มาแค่คิวเดียวอะแต่ว่าชุดแต่งครบแล้วผมอะอยากมีช็อตดึงหน้าวะพี่แบบช็อตดึงหน้าพี่พี่พี่ชงช็อตดึงหน้าให้ผมอีกนะเอาเอาเอา
สเกลแป๊บสเกลแป๊บ แบบจะดึงแบบดึงลากแบบมาสี่ตัวเลยแบบเอาให้พี่ยิงเรียงหัวเลย
เออเอาเอาแบบเอาแบบไม่เหมือนในคลิป เอส เค ผมอะพี่ชงอย่างเดียวพี่พี่ไม่ต้องคิวแล้วเกมเนี้ยพี่พี่ไม่มีหน้าที่คิวพี่พี่มีหน้าที่ชงอย่างเดียว
โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวชงให้มาเร็วๆมาเร็วๆเดี๋ยวมันตาย
ตามอยู่ตามอยู่ตาโอ้โหไกลยังล่ะลูกเอ้ยรีบจังอะ
รีบรีบรีบนะครับผม
กำลังวิ่งตามอยู่วิ่งตามอยู่พี่แนทอยู่ไหนพี่
มาดิเดี๋ยวนี้แล้วเนี่ยไม่เจอใครเลยโล่งโล่งทั้งข้างหลังอะโล่งเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
โอ้โหไปเร็วจังวะ เฮ้ยแต่คนมันคนมันลดเร็วเกินไหมเนี่ยที่แปดแล้วอะคาเก้าแปดคิวด้วยเหรอพี่ไอ้นั่นไอ้ตัวนั้นมันร้ายกาจ
โอ้แต่ผมก็มีภารกิจว่ะพี่คือแฟนคลับเขาบอกว่า
ว่า
ต้องค่ายได้สิบคิวอ่ะเขาถึงจะกดสนับสนุนให้อ่ะ
โอ้โห จะหาจากไหนสิบคิวในตอนนี้พี่ผมถามจริงเหอะ
เออ คนมันจะหมดแล้วเนี่ย
พี่ได้กี่คิวละ
ได้หนึ่งคิว
น่ะเท่าผม จะหาจากไหน
เอ้าของก็ไม่มีนะวิ่งว่อนเลยเนี่ยคนก็ไม่เจอเรดโซนลงแสดงว่ามีคนแน่
จัดไปสัญชาตญาณเราไม่เคยผิดพลาดอยู่แล้ว
ๆเฮ้ยเจอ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 พี่หมูพี่หมูดูอ่ามองไปเจ็ดสิบห้า
ไหนไหนมาแล้ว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 
เอ็น ดี สิบห้า เอ็น ดี อ่าแล้วจังหวะนี้ชงใส่น้ำดาโซดาน้ำแข็ง
ไหนวะพี่
เข้มเข้มอ่ะมันไม่สนใจเลยวะ
ไหนวะพี่
นี่ไงอยู่ในบ้านฟาร์มเนี่ย
อ๋อโอเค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 ผมหัวผมหัวผมหัวพี่หลบหลบหลบเอ้าโอ้โหไปไหนวะนะ
พี่ เรียบร้อยแตกแล้วพี่
โอ้โห มึง มึงวิ่งขึ้นมาทำไม มึงอยู่ข้างล่างก็ดีอยู่แล
เออ้
ว
งงกับมันเหมือนกัน
เอออะไรของเขาวะพี่เฮ้ยหน้าผม
เฮ้ยเอ้าทำไมมีอีกอ่ะ
เอ้า เออ
พี่หมูนี่นี่นี่มาดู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 
ไหนวะพี่
ในห้อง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 เดี๋ยวน้องๆคล้ายๆอย่ายิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เอ้า
เห็นปะเนี่ยคุณสมยศเนี่ยโอ้
เอ้า
เฮ้ยไปเฝ้านะมาเฝ้าเขาหน่อยมาเฝ้าเขาหน่อย
ไปเฝ้าดินั่งนั่งเฝ้าดินั่งเฝ้าดินั่งเฝ้านั่งเฝ้าคนหลุดนั่งเฝ้าคนหลุดว่ะนั่งเฝ้าคนหลุด
มาเฝ้าเขาหน่อยมา ชี้อยู่ เอาเอาแบบเอาแบบให้เขาเข้ามาแล้วมาดูปฏิกิริยาเขาว่าเขาจะทำยังไง
นั่งนั่งเฝ้าคนหลุด
ตัดเรียก
ฟันเรียกพี่
อย่าฟันหัวเขานะ
ยังยังนี่ก็นั่งเฝ้าอยู่เนี่ยพี่
สร้างสถานการณ์เอ้ยเออ
สถานการณ์แล้วว่ะ
เออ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 คนบวกกันเพื่อนมาเร็ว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  มีคนบวกกันมีคนบวกกัน
พี่มาร์คโอ้
เฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
จริงเหรอมีคนมาจริงเหรอรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ผมได้ยินเสียงอ้าวเสียงทีมเราเหรอ
พูดไปเรื่อยไม่มี
อ้าวก็ได้ยินเสียงอ่ะเมื่อกี้อ่ะได้ยินเสียงกุกกุกกุกเกกกุกเกกกุกเกกอ่ะ
เถียงเพื่อนนะดิ
อ๋อเหรอโธ่พี่แรกพี่
จบจัดเลยอดดูเลยอดดูแบบว่าการตอบสนองของคนนี้เลย
ว่าน่าน่าจะฮาอยู่อ่ะพี่อุ้ยเอาไงดีอ่ะไม่มีคนเลยว่ะมาพี่แน็กพี่ตัวชงมาเร็วขอเข้มๆหน่อยพี่ขอขอขอชงแบบเข้มๆ
ใช่ เฮ้ยพี่พี่โอ้โหเจอนี่ว่ะพี่เจอดอมินิกว่ะพี่ทายาทดอมินิกพี่เย็ดเข้
เฮ้ย ขับถอยหลังเหรอ
มาสองคนเลยว่ะ
ขับถอยหลังเหรอ
ยิงเรียกก่อนละกัน
เอายิงเรียกก่อนยิงเรียกก่อนมาแล้วพี่มาแล้ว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 
โดดแล้วว่ะพี่โดดแล้วว่ะพี่โดดแล้วว่ะโดดแล้วว่ะอุ้ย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 มา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่อยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยโคชินอก
เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตรงไหนวะพี
มันถอยไปไหนไม่รู้พี่หมู
ฮัลโหลมีคนบอกกันอยู่เนี่ยพี่
่ พี่บอกทิศก่อนดีพี่
นี่ไง อ้าวพอไม่ยิงกับมันมันก็ขี่รถขี่รถไปต่อเฮ้ยมันไม่หนี
เอ้าไม่เอาไม่
มีคนบวกกัน
ไม่หนี
กี่ไม่กี่
อ้อมมันอ้อมมันอ้อมมันจะช้ามันจะช้ามันจะช้า มาพี่มาพี่มา
พี่ พี่กันถนน
อ่าเอายังไงเอายังไงเรียบร้อยไปหนึ่ง
เอ้ยดาวดาวหัวดาวหัวพี่สวยสวย
นี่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 
พี่แดกก็ชงไอ้เหี้ยพี่แดกก็ชง กวนตีนกวนตีนกับเพื่อนเหรอ
โอ้
อ่า
เอาเปล่าดาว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 ไหนพี่ผมเอง
ไม่ได้นะไม่มีไอ้บอลด้วยผมอ่ะ
ตอนผมพี่ผมอ่ะ
เอาน้องตายอีกเอาเวนเอาเอาดาวอีกพี่ดาวดาวดาวอีกดาวอีกห้าคิวแล้วพี่ห้าหัวแล้วพี่น้อง
หมด
เฮ้ยพีเอสว่ะพีเอส
ดาวน้องน้องไหนดาวเอาแปะดาวโอ้โหแปะ
แปะตายอีกแล้ว
มันอยู่โพชินอกอะพี่
แปะรีบแปะสายรีบ
มาอยู่หัวใจเนาะโอ้จบแล้วแปะแปะไปตอนไหนวะพี่
ไปนานแล้วพี่
จริงเหรอไปไปเฮ้ยเราไปล้างแค้นได้แปะก่อนพี่ไปเร็วล้างแค้นได้แปะก่อนโอ้โหเราเรามัวแต่เล่นลิ้นอยู่เนี่ย
แรงแรงทองเข้าแรงทองเข้าเซเว่นมาปะเนี่ยแบบว่าเอาสแตมป์แรกมาครับ
เฮ้ยพี่ถ้าผมชนะเกมนี้นี่คือเราขึ้น สี่พันหนึ่งร้อย แล้วนะใช่เราจะไม่พลาดแปะเท่าไหร่แล้วแต้มแปะเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
บ้าแต่ผมเท่าเดิมเลยพี่ผมเล่นไม่ออกเลย
เท่าเท่าไหร่อ่ะแปดหมื่น
เท่าเดิม
ห้าพันห้าพันหนึ่ง
อ๋อห้าพันนะ
เอห้า อ่าเลยว่ะ
ห้าพันว่ะ mark mark เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยรถรถอย่าสะกิดรถผมนะนัดเดียว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วพี่แน็กพี่แน็กนิ่งไว้พี่แน็กนิ่งพี่แน็กนิ่งพี่แน็กนิ่ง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 ดาวหนึ่งโอ้ยเกือบดาวเกือบดาว
เฮ้ยพี่หมูพี่หมูสี่ตัวเลยพี่โฮมรันพี่ผมจะโฮมรันพี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อ๋อเฮ้ย
จบแล้วบัญชาบัญชาโคตรโยนเกมเลยทุกคน
สายมือสายมือสายมือเอาหน่อยดีเอาหน่อยดีเอาหน่อยดี เอาละครับจังหวะนี้ boxskin พยายามจะสเปรย์เข้าไปที่หัวของตัวเอง้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังหลังหลังโอ ยไอวอลได้ป่ะสวยสวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยมาตาไหนมาตาไหนมาตาไหน
เฮ้ยเฮ้ยมันจะได้มันจะได้เฮ้ยมันจะตามหรือเปล่าอ้าวอ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสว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 ยโอ้สวยจัดเลย
อ้าวขอแรกขอแรกเองขอแรกเองขอแรกเองดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ เรียบร้อยหมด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 
เฮ้ย
วู้ ฮู้เอาว่ะเอาเรื่องว่ะ
มันหมดแล้ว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 ใจเย็นใจ้เย็น
อุ ยถ้าไม่ได้ mark เมื่อกี้นะคุยกับลากมะม่วง แต่เอาเอาจริงๆนะทั้งทีมเนี่ยแพ้ตายอ่ะยังไม่ฮาเท่าบัญชาขับรถไปตาย คือผมถามจริงๆนะบัญชาคุณคิดอะไรอยู่ครับ ฮัลโหลเอาหายแล้วด้วยบัญชาหายทุกคนโคตรโยนเกมเลย
ไม่ไม่ครับ รถมันมันโดนสะกิดระเบิดก่อนไงไม่งั้นชนสี่เลยอะบอกให้
โอ้
ขับรถเข้าป้ากล้วยไหมพี่
เออแล้วขับมาแล้วแบบไม่ได้ทำอะไรด้วยนะเมื่อกี้บัญชาขับมาแล้วตายเลยอ่ะเหมือนเหมือนแบบหมดหน้าที่แล้วอ่ะเอาละฮะตอนนี้จะได้สิบคิวหรือเปล่าฮะเรามาทำความฝันบัญชาให้เป็นจริงก่อนบัญชาบอกเลยบัญชาเกมนี้โยนเกมให้เลยนะบัญชาไม่ยิงเลยอ่ะคือแบบพร้อมโยนเกมเอาคิวให้ผมอย่างเดียวเลยอ่ะ
นี่เขาก็วิ่งไปเรื่อยนะครับกำลังมองหาศัตรูไปทั่ว
เดี๋ยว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 พี่พี่แน็กอ่าผมผมดูพยากรณ์อากาศเหรอวะ
กำลังเกินกำลังเกินกำลังจะขึ้นเนี่ย
อ๋อกำลังเกินนะโอเคพี่โอเคพี่เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วมาร์ค
ใช่ ครับยูเอ
ดูข้างหน้าพี่หมู
วี ขึ้นมาที่หัวจังหวะนี้ boxskin เห็นศัตรูอยู่ที่บ้านแอลวิ่งตรงเข้าไปรีบวิ่งสี่คูณร้อยโอ้โหนึกว่าวิ่งมาจากไหนอ๋อวิ่งมาจากข้างหลังนี่แหละ
อะไร อะไรของพี่แน็กวะนี่นี่คือกำลังหัดภาคใช่ไหมเนี่ยนักภาคลูกี้มันอยู่ไหนวะพี่แน็กพี่แน็กอ่านเกมดิพี่ไอจีเอลดิพี่
ตื้ออยู่ตอน เอออยู่บนบ้านแอลอะอยู่บนบ้านแอลเนี่ยนั่งอยู่ตรงบันไดเนี่ยเนี่ยโผล่ไปเจอเลยนะพี่
โคตรมั่วเลย
เฮ้ยโดนกลับมาสั่งมาสั่งมาสั่งโดนบินกลับมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะพี่
เฮ้ยมันเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยข้างๆรถเนี่ยพี่ใต้เท้าพี่อะตรงถังน้ำมันแดงเนี่ยเออตรงเนี้ย
หรอ
อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่หมูอยู่นี่
ทุกคนทุกคนเห็นคนป่ะทุกคนเห็นคนป่ะผมถามจริงทุกคนเห็นคนป่ะ
ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ
ทุกคน
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยหาไม่เจอเลยอ่ะหาไม่เจอเลยอ่ะตัวเอง
กลับไปหาไม่เจอพี่เรา
เออเออเออ
เฮ้ยไม่เห็นเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เราเดินเดินเดินไม่เห็นเลยอ่ะเฮ้ย
เออไม่ขยับ
เฮ้ยไปไหนอ่ะ เฮ้ยทำไมไม่เห็นมีคนเลยอ่ะตัวเอง้
โอ
เฮ้ยไปไหนวะพี่
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยทำทำเป็นสร้างสถานการณ์ที่แบบว่ายิงยิงศัตรูที่ทางอื่นยิงศัตรูยิงศัตรูที่ป้อมตั้งไอ้วงไอ้วอลแบบสร้างสถานการณ์หน่อย
นี่ตัวที่อ่างเหลือยิงที่ป้อม
เอ้ยเอ้ยเอาละจังหวะนี้เอาว่ะทางด้านของศัตรูยังใจนิ่งแล้วก็แบบว่าเงียบเนียนเป็นกล่องต่อไปนะครับนิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
พยายามอยู่พยายามอยู่พี่ เฮ้ย เฮ้ยเอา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 งี้ดีกว่ามาร์ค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 ยิงหัวมาร์คยิงหัวมาร์คมาร์คลองเดาดิว่าตรงไหนคือหัวแล้วมาร์คยิงเลยมาร์คลองเดาดิมาร์คสามสองหนึ่ง
ปิ้ว ปิ้ว เฮ้ย
คือแบบไม่ไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะพี่คือมันจะคิดหรือเปล่าว่ามันเนียนจริงๆอะพี่แน็ก พี่คิดว่ามันเนียนปะ ทุกคนคิดว่ามันเนียนไหมเมื่อกี้ เอ็นดูอ่ะเอ็นดูน้องถังอ่ะอย่างปั่นนะทุกคนโอ้ยนึกว่าจักรยานปั่นเกิน เฮ้ยเนียนจริงเนียนจริง
ใช่พี่ก็ยังมองไม่เห็นพี่นึกว่าแบบถังน้ำมันแบบว่าตรงนั้นมันมีถังอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่
พี่หมูพี่หมูอยู่นี่พี่หมูเฮ้ย
เป็นยังไงเนี่ยพี่พี่พี่เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ไม่เนียนตัวนี้ไม่ถังตัวนี้ไม่
มันเห็นมันเห็น
เอาอีกแล้วเหรอเนียนอีกแล้วเหรอมันอยู่ข้างล่างป่ะพี่ข้างล่างเหรอ
ถัง นะในรูพี่อยู่ในรูพี่ตัวเขียว
รู รูเนี้ยเหรอเฮ้ยแฟด
เออที่ไหนพี่เห็นระเบิดออกมาปะน่ะอันนั้นพยายามศัตรูพยายามทุรนทุรายอ้าวมันออกมาได้เอ้ยเอาแล้วอย่างนี้เฮ้ยลุกนะ
อุ้ยเชี่ย หัวเน้นเน้นหัวเน้นเน้น
โอ้โหนางรัก ทำไมมีแต่ผู้หญิงอ่ะแบบเนี้ย
เฮ้ยถูกใจพี่แน็กกันดิใจเธอจนได้ก่อเธอเป็นคนใต้ใช่ไหมพี่พี่แน็กชอบอยู่
เออ มันไม่ได้เลยว่ะพี่
อยากแกล้ง
แล้วพี่
โอ้ยหน้าขาว
คนดีกว่า เอ้ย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 
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาใหม่ลุกขึ้นมาใหม่ อุ้ยมันมันวางไอ้วอลได้ไงอ่ะมันวางไอ้วอลทำไมอ่ะยังไม่ทันได้ยิงเลยนะ
เฮ้ยตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย เอาละ
มาร์ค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 กระทะ
เอาเลย
กระทะ
เอาแล้วจังหวะนี้ boxskin อ่าเปิดคำท้าเปิดศึกคมแฝดศึกคมแฝดศัตรูไม่สู้ว่ะศัตรูไม่สู้ว่ะ
กระทะ เอ้ยเอ้ยออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอามาดิครับเอามาดิครับก็มาดิ
ออกมา เอ้ย โอ้จบแล้วไม่หัว แล้วเมื่อกี้คือความพีคคืออะไรรู้ป่ะมาร์คเดินเข้าไปมันยิงไม่โดนมาร์คเลยสักนัดอะ
มันนัวจัด เออมันยิงพื้นหมดเลยพี่
คือกูงงตรงนี้แหละ
เออใช่พี่แบบว่า
โคตรเอาอ่ะเกมนี้จบไปฮะผมต้องบอกว่าที่ได้สิบ kill เนี่ยทีมชงให้หมดเลยฮะ <laughs> ทีมชงให้หมดเลยจบไปแล้ว สี่พันหนึ่งร้อย แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู